ตอนนี้คือช่วงที่ฉันชอบที่สุดเลย ผู้ชายคนนั้นกรี๊ดหนักมาก อ๋อทำไมในห้องนี้ร้อนจังอะต้องปรับอากาศลงสักสองสามองศา โอ้ยค่อยยังชั่ว ในนี้มันหนาวเกินไปแล้ว แอนนี่เอารีโมทมาให้ฉันนะ ฉันจะปรับอุณหภูมิสักหน่อย ให้ร้อนที่สุดไปเลยค่อยยังชั่ว ให้ตายในนี้มันร้อนเป็นบ้า เอารีโมทมาให้ฉันนะ ไม่เอามาให้ฉัน อ๋อไม่นะ โอ้ไม่ รีโมทพังเลยอะ ฉันคิดว่าต้องถึงเวลาไป challenge กันแล้วระหว่างอาหารเย็นและอาหารร้อน ฉันอยากเป็นคนแรก มาดูกัน โอ้ มันคือเบอร์เกอร์ร้อนๆ เยี่ยมไปเลยน่ากินมาก ตอนนี้มาลองกันดีกว่า อืม อร่อยมากเลย จิวเปิดได้แล้วล่ะ เออ อะไรกันเนี่ย เบอร์เกอร์เย็นงั้นเหรอ มันแข็งเหมือนน้ำแข็งเลยอะ แล้วฉันจะกินได้ยังไง อ๋อในนี้มีแตงกวาเย็นๆด้วย ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นี่แอนนี่ มาดูสปาทรีทเมนต์ที่บ้านสิ โอ้ เจ๋งไปเลยอะฉันลองมั่งได้ไหม เจ๋ง ก่อนอื่นต้องถอดแว่นตาออก แล้วก็วางแตงกวาลงไป จิวเป็นไงบ้าง ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เหรอ ฉันสวยขึ้นหรือยัง แน่นอน ตอนนี้เอาเบอร์เกอร์เย็นๆไป แล้วฉันจะเอาร้อนๆของเธอมา อืม ฉันหิวจังเลย เอาล่ะ พอแล้ว จิวเอาคืนไปได้ เอ๊ะเธอทำอะไรนะ เธอกินเบอร์เกอร์ของฉันงั้นเหรอ ส่วนฉันได้ก้อนน้ำแข็งของเธอมา ฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ใช่ก็เพื่อนกันไง เธอเลยต้องเลี้ยงฉันนะ มานับกันหลังจากสาม ว้าว น่ากินจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันได้น่องไก่ เค เอฟ ซี แช่แข็งงั้นเหรอ ส่วนของฉันก็ร้อน ฉันนี่โชคดีจัง แต่ว่าเธอได้ลองก่อนนะ อืม ก็ได้ โอ๊ย ฟันของฉัน ไม่นะ ฉันจะไม่กินมันอีกแล้วอะจิวลองได้แล้ว ก็ได้ฉันเต็มใจ โอ้ยร้อนจังเลย แต่อร่อยสุดๆแน่นอน อืม นี่มันดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่นะ นี่มันไก่เผ็ดสุดๆเลย ทำยังไงดีปากของฉันกำลังเป็นไฟ ที่กล่องมันเขียนว่ามันเผ็ดสุดๆเลย ช่วยฉันด้วยแอนนี่ ฉันกำลังจะพ่นไฟแล้วอะ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ จริงด้วยฉันมีขาไก่แช่แข็ง เรามาทำให้มันเย็นลงกันเถอะ จิ๋วลดความร้อนลงหน่อย อะไรกันเนี่ย ไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญก็คือฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไก่ของเธอก็ละลายด้วยนะ มันอร่อยมากๆ ถ้าอยากกินก็เอาไปกินได้ ไม่ไม่ล่ะขอบคุณนะ ฉันขอเป็นคนแรกได้ไหม โอ้เย่อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันนะ อ๋อ มันดูเหมือนโค้กเลย โอ้ยยกเว้นแค่ว่ามันร้อนสุดๆ แต่ว่ายังต้องกินนะ
Okay.
ก็ได้งั้นมาลองกัน แต่ว่าต้องเป่าก่อน เพราะว่ามันร้อนเกินไปนะ มาลองกัน เออ มันยังร้อนอยู่ดีไม่ช่วยเลย แอนนี่ เธอเปิดได้แล้ว โอ้ก็ได้ โอ้ แล้วมันคืออะไร โค้กแช่แข็ง รสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าไม่ออกมาสักหยดเลย เร็วเข้า อืม ไม่มีโค้กไหลออกมาจากหลอดเลย โอ้โห เพราะมันแข็งไปหมดแล้ว ตอนนี้มันดูเหมือนไอศครีมเลยนะ และฉันคิดว่ามันเจ๋งกว่าเดิมซะอีกด้วย อะไรเธออยากกินงั้นเหรอ ฉันมีความคิดแล้วล่ะ ฉันจะใส่โค้กแช่แข็งลงไปในแก้วร้อนๆของเธอ และจากนั้นเธอกับฉันจะได้ดื่มโค้กอร่อยๆด้วยกัน ฉันฉลาดมากใช่ไหมะ งั้นก็มาลองกัน ว้าวอร่อยสุดๆเลย เธอนี่ฉลาดจริงๆแอนนี่ มาเป่ายิงฉุบกันใครจะเป็นคนแรก ว้าว ฉันชนะ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันมีเค้กก้อนโตๆอยู่ใต้ฝาเนี่ย เจ๋งไปเลย แถมมีของอร่อยเยอะแยะด้วย ต้องรีบลองแล้ว เร็วเข้าฉันอยากเห็น โอ้ไม่นะ มันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยฟันของฉัน ทำยังไงดีอะ ดูนี่สิ ฉันฟันหลอแล้วด้วย ฟันร้ายชัดๆเลย จิวดูนี่สิ ฉันไม่มีฟันแล้วอะ แอนนี่ไม่ต้องร้องไห้นะ มาดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน อะไรกันเนี่ย มันเค้กร้อนๆที่ละลายแล้วงั้นเหรอ จะกินได้ยังไง เอาล่ะมาลองกัน เออดูหน้าตาประหลาดมากด้วย แต่เค้กร้อนๆก็ไม่ได้รสชาติแย่ขนาดนั้น แต่ว่ายังอร่อยกว่าที่คิดซะอีกนะเนี่ย อืม ฉันชอบจัง แอนนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันก็กำลังเลียเค้กไง เพราะมันแข็งมาก อย่างน้อยก็ต้องกินลูกกวาด มาลองกัน ฉันไม่อยากเป็นคนแรกจริงๆนะ เธอได้ไหม
Okay.
ไม่มีปัญหา เออ แล้วมันคืออะไรเนี่ย อืม แถมยังมีตะเกียบมาด้วย งั้นมาลองกันเลยดีกว่า อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว มันคือซูชิหวานแช่แข็งนะ แต่มันแข็งจนเคี้ยวไม่ได้ด้วย แอนนี่ดูสิมีอะไร ส่วนฉันได้ซูชิที่ละลายแล้ว ตอนนี้จะลองแล้วนะ แต่ว่าพอมันละลายมันคีบไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่าง งั้นก็มาลองเป่าดู แล้วจากนั้นก็ค่อยกิน อืม อร่อยจังเลย จิวนี่มันอร่อยมากๆ ถามจริง งั้นฉันต้องกินของตัวเองเหมือนกัน ใช่แล้ว แม้ว่าฉันไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรจากโรงเรียน แต่ฉันจำเกี่ยวกับบทเรียนเอาชีวิตรอดในป่าได้ โอ้เย่ มันได้ผล จากนั้นก็เอาซูชิมาปิ้งเลย พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้ อ๋อแต่กลิ่นไม่ไหม้มันจากไหนอะ โอ้ไม่นะไฟกำลังลุกไปทั่วเลยทำยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะจะดับไฟด้วยถังดับเพลิง ดีขึ้นไหมไฟดับหรือยัง โอ้ ไฟดับแล้วล่ะ เฮ้ยเอนนี่เธอดูเหมือนตุ๊กตาหิมะเลยหนวดเข้ากับฉันไหม มาดูกันว่าเธอได้อะไรงั้นดูให้เธอนะ เราได้สกิทเทิลสงสัยจังว่าฉันได้แบบไหนร้อนหรือเย็นนะ อ๋อฉันได้แบบเย็น งั้นก็มาเปิดดูกัน โอ้ใช่แต่หวังมันจะอร่อยนะถึงจะดูแปลกนะ รสชาติน่าจะไม่เปลี่ยนแปลง อ๋อมันแข็งมากเลยกัดไม่เข้าด้วยซ้ำแตกสิ หรือว่าต้องเลียนะ ใช่รสชาติเหมือนสกิทเทิลทั่วๆไปเลยเอาล่ะมาลองกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงต้องร้อนแน่ๆไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนด้วย โอ้ว้าวมันไหลออกมาได้ละ อืมเจ๋ง โอ้ใช่อร่อยจังเลย แล้วถ้าใช้หลอดล่ะฉันสามารถดื่มมันได้เหมือนเครื่องดื่มเลยฉันว่าเราโชคดีนะครั้งนี้ งั้นเดี๋ยวฉันนับว่าใครจะเป็นคนแรกนะ แล้วคนแรกก็เป็นเธอใช่แล้วไม่ต้องสงสัยโอ้โหมันคือไอศครีมแช่แข็งล่ะฉันโชคดีจังฉันได้ไอศครีมแช่แข็งด้วยเย้ การเต้นของเธอมันไร้สาระมากมาดูดีกว่าว่าฉันได้อะไร ไอศครีมที่ละลายแล้วงั้นเหรอถามจริง ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้ จริงปะงั้นใครขี้แพ้กันแน่ส่วนฉันไม่ไอศครีมแช่แข็งแสนอร่อย เซ็งจังเลยอะ ช่างเถอะฉันต้องรีบกินแล้วก่อนที่มันจะละลายเหมือนของเธอนะ อร่อยจัง เธอต้องการอะไรจิว แบ่งฉันบ้างสิ ไม่มีทางนี่ไม่ใช่การบ้านนะฉันไม่แบ่งหรอกไอ้นี่ใจร้ายมากแต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะใช่แล้วตอนนี้ฉันมีฝรั่งรสเย็นสุดขั้ว ตอนนี้ก็เคี้ยวมันและก็สามารถแช่แข็งไอศครีมของฉันได้แค่สองชิ้นก็พอแล้ว จากนั้นก็เป่าลมได้ เยี่ยมมากมันได้ผลไอศครีมของฉันแช่แข็งเหมือนกันโอ้เย่ นั่นมันเจ๋งมากเลยจิว ขอบคุณนะแอนนี่